บัดนี้วันที่7มกราคม2568เป็นครั้งที่5ข้าพเจ้าในนัสวรริมณีรัตน์ขอถวายเศียสวดสดาษย์ยายพระสูตรพระปริตและคนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาจารยิยบูชาเดชบูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระปญญะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทสวดจุมรุมเทวดา สมันตาจักขะวาเขสุอัาจนันันชันตุเทวตาสัตร,ร,รมังหุนิลาชัสสุนันตุสังขะโมพันทังสักเคกาเมจะรูปเปศิริคิศิริคิลิสิขะรัตะเตจันตะลิเกวิมาเนทีเประเตจะกาเมทะรุวะนะคะเนเกหะวัตถุมหิเคเตปุมมาจายันตุเทวาจัละจะละ วิสะเมยักขะคันทัพพะทนาคาตินทันตาสันเตสันติเกยังมุนิวัลวัจะนังสาสะโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอามพัทันตาธรรมสวนกาโลอามพัทันตาธรรมสวนกาโลอามพัทันตาบดบูชาพระราตราย อิมินาสกาเลนะพุทธังพิปุชาวิอิมินาสกาเลนะธรรมังพิปุชามิอิมินาสกาเลนะสังขังวิปูชามิอะรหังสมมาสัมพุโธปะคะวาพุทธังะคะวังอภิวาเทมิสวกขาโตปกะรตาสมุธรรมังนวัตสามิสุปฏิปันโนพระกะโตสร้าสังโกสังขังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ阿ะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ阿ะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ阿ะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังคัจฉามิธัมมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติปิพุทธังสระนังคัจฉามิทุติปิธัมมังสระนังคัจฉามิทุติปิสังฆังสระนังคัจฉามิตาติปิพุทธังสระนังคัจฉามิตาติปิธัมมังสระนังคัจฉามิตาติปิสังฆังสระนังคัจฉามิอดสวดจัดจะกิริยาคาถา นติเมสละนังอัญญังพุทธุมเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจวัเจนะโสตุเมหโธตุสัพพธานติเมสละนังอัญญบัมโบเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจวัเจนะโสตุเมหโธตุสัพพธานติเมสละนังอัญญตังโกเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจวัเจนะโสตุเมหโธตุสัพพธาอดสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยัย่างพระกวาสักเกสุวิหะรติ กปิละวัตถุสมิงมหาวะเนศมหาตาภิกุสังเทนะสัจจรปัญจะมัตเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสะทะัสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะเยนะสันนิปปิต,ตาโหนติพระวันตังทัศนายะพิกุสังคันจะอัตถโขจะตุนนังสุทธาวะ สักกายิกานังเทวานังเอตะทะสทโหสิอัญโขภควาสกเกสุวิหรติกะปิละวัตุสมิงมหาวเนมหสาภิกขุสังเขณะสันติงปัญจันปัญจมัตเนหิพิกุสเตหิสัเพเทวะอรหันตายหิทะสะหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันติปาติตาโหติพระขวันตังคัส นายะพิกุสังขัญจะยันดูมะนันูนะมะยัมปิเยนะภะควาเตนุป,ปะสังกะเมรย,ยามะอุป,ปะสังกะมิตวาภะควะโตสันติเกปัเจกะกาถาภาเสยยามาติอะทะโขตาเทวตาเสยยาสาปินามะภะระวาหุริโสสัมมันจิตังวาภาหัง ภาษาเยยะภาษาลิตังวา่าปาหังสมิเฉยยะเอวะเมวะสุทธาวะเสสุเอเวสุอัตตะหะิตาพระครวตโตโปลโตปุปาปุละหังสุอัตถะโขตาเทวตาพระกวันตตังอภิวาเทวเทตวาเอกะมันตังอัตทังสุเอกะมันตังทิ ตาโขอเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมะสมะาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสมะยังรักกิตาเยวะอาปะลาจิตะสังมันติสัง อัตถโขอ,อัปปาทววตาภคะวะโตสันจิเกอิกมังคาถังอาภาสิตัตราภิกาโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุจุก,กะมะกังสุสารทีวะเนตานิคะตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อัตโคอ,อปปลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอีมังคาถาอภาปสิเจตวาขีลังเจตวาปาลีขังอินทะขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะลันติสุธามิมะลาจากกักุมะตาสุทันตาสุโสนาคาติอัตโคอ,อปปลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอีมังคาา่าทั้ง อาภาสิเยเกตเจจิพุทธังสระนังคาตาเส Fern นาเตคามิสัสสนติอาปะยะปูมิงปหา,า,ายะมาอนุสังเทหังเทวกายังปะลิปูเลสันติเตสันติติสันติติอังทัคโภควาพิกุอามันเตสิเยปุเยนะภิกเวทะสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิ ปฏิตาโหติตถาขตังทัศสสนายภิคูสังกัญจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติจะมัสานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปกวันตานางเอตปรมะปร,าม,าปรามาเยว,วะเทะวตาสังน,นิปฏิตาอาเหสุงเสยยะถาปุถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติ อาณาคตะมัฏานาังอรหันโตสัมมาสาัมพุทธาเจสัมปิพรวันจังพรวันตานาังเอตะปะอาระมาเยวะเทวตาสันนิปาติจาระพระ,ะวิสันติเสยยะถาปิดไมหังเอตะละหิอาจิกิตสามิพิกเวเทวกายานังนามามิ กิจยิสามิพิกเวเทวกายานางังนามามิเทวิเท,ทศิสามิพิกเวเทวกายานางังนามามิตังสุนาราทาทุกขังมณนะสิกโลธะภาลิสามีติเอวมัมพะพันเตติโขเตพิพกูภะคะวโตปัญจโสสุภะคะวาเอตตะ,ะโวจะ สิโลกะมนุสกัสมิงกัสมิยัตคุมมาตัสสิตาเยสิตาคิริพพะหลังปะหิตตัสตามะสมาหิตาปุถูสีหาวะลัลตีนาโลกะหัดสาภิสังอุโนโอทาตมะณะสาสุทธาวิปัสันนะมะนาวิลาพินโยปัญจสะ เจยัตตวาวันเนกาปิละวัฏะเวตะโตอมันตะยิสัทธาสาวกเสาสะเลละเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชานาธะวิขโบเตจะอาตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธสสะสะสนางเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสนาทัสนาง อัปเปเกสะกะมัสทักขุงสหัสสังอัฏฐสะตะลิงสตังเอเกสหัสสาหนังอมนุสานะมัสสะสุงอัปเปเกนันตะมัสทักขุงทิศสาสัพพาพุทธะอะหุงตันใตจะสัมพังอะิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมา ะโตอามันตะดิสัทธาสาวเกศาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทะพิกวโยเโวหังกิตตยิสามิขิลาหิอนุปุตภโสสัตตะสหัสสาวะยขาปุมมากาปิละวัตวาอิทิมันโตจุติมันโตวันนมันโตยะสัตสีโนโมทันะมานาอภิกรรมุอภิอภู ภิกคูนังสัมมิติงสวะนังชะสะหัตสาเหมะวะตายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมัโตทุติมโตว,วันนวันโตยะสัตสิโนโมสัมมานาอภิกรโมงพิกคูนังสัมมิติงวะนังสาสาคิลาติสะหัสสายักขานาทัตตะวัดนิโน อิติมันโตทุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทัมานาอภิการมวงภิกขูนางสาวิติงวันนางจินเจเตโซและสัสสหัสสายัขานานัตะวันนิโนอิติมันโตทุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทัมานาอภิการมงอภิกขูนางสามิติงวันนางเพศสามิตาวันจะสตายัขานานัตะวันสินโนอิติมันโตทุติมันโตวันนาวันโตยัสสินโนโมทัมานาอภิการมงภิกขูนางสามิติงวันนาง กุมพิโลโลาชะัคาะฮิโกเวสปุตละศะนิเวสานางวีพิญโยนางสตัสสะหัสสังยักขานางปะยิลุป,ปาสติกุมพิโลลาชะัคะฮิโก,โ,กโสปาคะสะมิติวะนังปุริมจ,จัะทิสังราชาทตาัตตะรัทโสปะสาสติคันธัมพานางอาธิปติมหาราชายัสสิโนโ รัชศิโสปุญจาริปัสศภะโวอินทินามาพระอาหารลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันละมันโตยัสสินโมทัสมานาอภิกาบุพิกูนางสามิติงนวันังทักกิในย,ยะทิสังราชาวิรุณโถตปะสาสติปุ่มพันธานังอธิปติมหาราชายัสสัชโนรัชศิโสปุญจาปิปัพาพภะโวอินทมานา มหผลาอิท ja oh, ิมโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสิโลโมทมานาอภิการมงพิกูนังสัมิติงวันังปัจจิมัจจาทิสังราชาวิรูปโขัสษาสตินาคาตังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุญจาปิตสสะภะโบอินทนามามหพลาอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสิโสโมทมานาอภิกรโมงิกูนังสัมิติงวันัง ปุจจไรจะที่สังราชากุเวโรตัปภสษาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสติโสปุญตาปิตสสะภะโวอิทมานานพระอัปปาราอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาวิการวงพิกุนังสัมมิติงวะนังปุริมาธิสังทรัตโธทิกะเดนะวิรณหะโก วจิมเมนะวรูปโคก,กุเวโรอุต,ตะหลังทิสังจัตตราโลเตม,มหาราชาสัมันโตสมันตาจุจัตุโลทิสาทันทัพละมานาทังสุพระเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอากูวันจะนิกาสัตธามายากุเวนทุเวเวนทุว,นทว,นทว,นทวิปูจวิปูโตสหจันทรโนกามเมเสโทจั กินะวันทุนิวันทุจะปะนาโทโอปะมัยโยจะเจวะสุโตจะมาตะลิจิตะเสโนจะคันทับโพนะโรล,ลาชาชะโดลาสะโพอาคูปัญจสิโข,ขเจตัเจวะตินพระลูสุริยวัตจะสาเอเตจันิเจ จะราชาโดคันทัพาสหราชุพิโมทมาณาอภิกาโมพิกูนางสมิติงว่านังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพระรัชตลาอาคูปายาคาสหะยติพิยามุนาทัตตะรัฐาจะอาคูนาคายัสสิโนเอรามโนมหานาโคโสปาคะ สัมพิติงวะนังเยนาคะราเชสหาสาระหันติทิพปาทิสาปักกิวิสุทธะจักูเวหายะสาเตวนะนวัชชัปตตาติตตาสุปันตาอิติเอเตสนามังอาภยันตถานาครา,าชานะมาสิสุปันนโกเขมะมะกาสิพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุปปะวะ หยันตานาคาสุปันนาสลรมะนะมะกังสุพุทธังชิตาวิธิวชิละหัดเถกเถนะสัพุทังอสุระอสุลาสิตาภาสะโรวาสะวัสเสเตอิติมันโตยะสะัสิโนกันละมันชามหาพิสมาอาสุลาเทนะเวขาสาเวปติติสุติติจปะปหาลาโสนะุติ บุจิสหะสะตยะพระลิป่นตานังสัพเพเวโลจะนามากาสันในอิตวาพระลิงเสนาหุพัทธบุปะาขะมงสะมโยธานิพันตันเตพิกขุหนังสะมิติงวะหนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเทโชว,วาโยทะทาขะมง วะลุนาวาลุนาเทวาสาวโมยะสสะสายัสะสาสหเวตากะลุนายากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทะเสเตทะสะสากายาญัทเพนานัสสะวัตนิโนอิทิมุตโตทุติมุตโตวอนัมมุโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกุนังสามิติงวันังเวทูจะเทวาสหฤจะอสะมาจะทุเว ยะมาจันทัส,สูปนิสาเทวาจันทะม,มาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานขัดตินขัตานิปุรกิตตวาอาคูมันทะวลาหกกาวาสูนังวะวาสโวเศรษฐโศสกโกปา,กาคาปุรินทะโธทะเสเตท,ทะสาทากายาสเพนานัตะวัน นิโนอิทิมันโตทุติมันโตวนนามันโตยัสัตสิโนโมทะมานาอาภิกรรมองอภิกูนังสามิติงมะนังอาถาคูสหภูเทวาชะรามกคิสิขาริวะอาทิตถกาจะโลชาจะปุมมาปุ่ปุ่บพนิกาสิโนวะลุนาสหธรรมะจะอัจจุตตาจะอเนชากา สุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทศธากายาสัเพนานัตตะวันิโนอิทิมโตทุติมโตวนาบันโตยัสสิโนโมสะมานาภิกามวงพิกูนังสัมิติงวะนางสัมมานะไอสัมมานามหาสัมมานามานุษสามนุษย์สุดสะมกิทธาปาทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกา อาถาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตตวาโยสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายัสสิโนทะเสตทัศฐานกายาสเพนานัตวัดนีโนอิติมันโตชุติมันโตวันนิวันนวันโนวันนวันโตยัสสิโนโมสัมนาภิกาโมภิกุนังสาวิติงตะนวลังสุกกากะลุมหาอาลุนาอาคูเวคะนะสสาสหะ โอชาสักไคหาปาโมกขาอาภูเทวาวิจักขนาสัทธามัรมะหาลักขชาวิสกายะสัจสิโนทนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทเสเตทะสัทธากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยะสัจสิโนโมทัมมานาภิกมุโภิคุนังสมวิจิงวานัง เคมิยาสุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสิโนสัมพิฏกาลาสัตรามะเสโสโชตินามาจะอาสะวาติมานะละติโนอาคูอัถาคูภะละลิมมิตนาวิตาทะเสเตทะสะถากายาสัพเพนานัตะวันนิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนามันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสัมปิฏิงวะนัง สันเถเตเท,เทเว,ะวะนิกายาสเพนานัตตะวันนิโน,โนนามันวเยนะอขันชุงเยใจเยสตทิสาสหะวะปุปปุทธ,ธชาติมัคีหลังโอคตินนะมะนสะสวังเทเขโมขะตะหลังนาคังจันทังวะอสิตาติต่างสุพมาปรมตัตโตจะปุณ ตาอิทิมตโตสหสันนังกุม,มาโลติโสจะโสปาคาสะสวิติงวะนังสหัสสะพมมะโลกะนังมหาพม,มาพิติทติอุปป,ปันโนชุติมัโตพินสมากาโยรยัสยัสสิโสทะเศษฐะ mm hmm. อิสราอาคุมปันเจกะวะสะวันติโนโเตสันจะมัชโม อาคาหาริโตปวิวาลิโตเจจะสัพเพอภิกขะเตกันเตสินเถเทเวสัพพามเกมละเสนาอาภิก,กามิปัญจก,กันหัสสะมันธิยังเอทะคันหทะพันสก,กะลาเคณนะพันมัมมุโโบสัมตาปริวะเทละเลเถเทะมาโวอุยจิตตะทะโกจินัง อิทิตต,ตถะมหาเสโนกกันหาเสนังอปะอาเปสัญปานินาตะละมหาหัดจะสะลังกันตะวานเกลระวังยัถายะปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัญจุวัตติสังกุตโธอะยัองวัดเสตยะ ไจจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุม,มาตะโตอมันตะยิสัทธาสาวเกศาสะเนละเตมาลกเสนาอภิกันตาเตวิชานาทะพิขโวเตอาตัปะมก,กะลุงสุตาวาพุทธสะสาสะนังวีตะละวีตาลาเคหิตป,ปักกามงเนสังโลมปิ อิจะะอยู่กับเพวิชิตะสังขามาพระยาติตายะสัสสิโนโมทันติสะหะปูเตหิสาวเกเต,เตชะเนสุตาติ